มีชีวิตที่ดีอยากประสบความสําเร็จแต่มีขออ้างอุ้ยเขาเฮ็ดบ่ได้ดอกอุ้ยเขาเห็ดได้เขาเฮ็ดบ่ได้อุ้ยเขาบบเก่งอุ้ยเขาบบงามอุ้ยเขาหุนบ่ดีอุ้ยเขาเห็ดได้เขาคงเฮ็ดบ่ได้ดอกเขาเก่งเขามีความสามารถเขาบ่คือเขาเขาบ่เป็นคือเขาต้นทุนเขาสูงเขาบบมีต้นทุนที่จะไปสู้เขาถ้าเจ้ามีขออ้างหรือเจ้ามีคําว่าเรานี่ให้กับตนเองเจ้าบบต้องเห็ด เจ้าบบต้องคิดที่จะประสบความสําเร็จเพราะว่าเจ้าจะบรด้และฮามาเบิ่งคนที่ประสบความสําเร็จเขาจะมีคํเว่าเหล่านี้ให้กับตนเองอุ๊ยโอกาสทองมาแล้ววยชีวิตดีมาหาเขาแล้วอุ๊ยเขาเฮ็ดได้เขาเฮ็ดได้เขาสาเร็จได้เขาสําเร็จได้เขาก็มีความสามารถอุ๊ยถึงว่าเขาจะบบงามแต่เขาก็มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองเขางามในแบบของเขาหนึ่งเดียวในโลกก็คือเฮานี่แหละ ใส่พลังด้านบวกให้กับตนเองให้พลังแห่งใจกับตนเองแล้วพลังของเขาก็จะมาแล้วโอกาสเข้ามาในชีวิตเขาก็จะคว้าเอาไว้เขาจะเบึงวิเคราะห์ศึกษากับโอกาสที่เขาได้รับว่ามันเหมาะสมหรือเขาสามารถเหตุดได้บอกถ้ามือนี่เขายังบ่มีความสามารถหรือเขายังบบหู้เขาก็แค่ศึกษามันศึกษา ถ้าเขาบก้าก็แค่ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเขาจนเฮาหมั่นใจแลวเฮาค่อยลงมือเหตุยังบกสายถ้ามือนี้โอกาสมันมาแล้วเจ้าปล่อยให้มันลุดมือไปมันก็เท่ากับสูญแต่ถ้ามือนี้โอกาสมาแล้วจะคว้าเอาไว้แล้วเจ้าสามารถศึกษาข้อมูลและหาวิธีที่จะเห็นให้ตนเองสามารถประสบความสําเร็จได้กับโอกาสนี้เขาศึกษาแล้วเขาลงมือเหตุกับสิ่งที่เฮาได้รับมันจะเห็นให้เขาประสบความสําเร็จเป้าหมายที่ตั้งไว้ บ่ว่าจะเรื่องใดก็ตามเฮาจะได้ในสิ่งที่เฮาตั้งเป้าเพราะเฮามีเป้าหมายที่ชัดเจนเพราะเฮาชัดเจนว่าชีวิตของเฮาต้องการอย่างถ้าอยากสําเร็จก็แค่ลงมือเหตุแต่ถ้าอยากสําเร็จแล้วยังอยู่แบบเกา่าบ่ศึกษาอย่างบ่พัฒนาอย่างยังอยู่แบบเก่าแบบเก่าแบบแบบเดิมแบบนี้บ่มีทางที่จะได้แต่ถ้า อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นลงมือเห็ดเฮียนหู้บวกลงมือเห็ดเท่ากับสําเร็จคนประสบความสําเร็จระดับโลกเขายังเฮียนหู้เขาโบยุทธในการพัฒนาตนเองแล้วเจ้ายุทธพัฒนามันจะสําเร็จได้แนวใดเปิดโอกาสให้ตนเองซะ